Our hearts beat
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวัน ศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆนะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะ เราก็มาชมกันนะครับหุ้นไทยบ่ายมีอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ 1 2 3นะครับ เลขต่ำนะอันนี้นะ1 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9นะครับ 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะครับประมาณนี้ เราก็มาเน้นที่1นะ ครับเน้นที่1ครับข้างหน้าคือเด่นนะครับตามนี้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปตามนี้นะครับนะ ครับ 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2นะครับตามนี้นะส่วนชุดวินก็ตรงนี้แหละชุดวินนะครับนี่นะครับ เราเน้นที่1แล้วก็มาดูที่สาย1นะครับเอาไปลูดไปวิ่งนะครับ เจาะนะครับลูดวิ่งเจาะนะ ลูดวิ่งประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วหุ้นไทยบ่ายนะครับก็มีตามนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับจดเอาเลยครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับ จดทันอยู่เนาะ ครับหุ้นไทยบ่ายนะครับออกบ่าย หุ้นไทยบ่ายออกกี่โมงออกบ่ายสองออกบ่ายสองโมงตรงเป๊ะนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี นะครับวันนี้ก็มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
And we'll stay.